ใช่ละ นี่ครับ เห็นบ่ ดงเดงดงเดงอยู่นะ ตัวใหญ่เลยครับนี่กุ้ง เห็นบ่ มันอยากอันนี้แหน่จักหน่อยครับ ใช่ละ มื้อนี้พาเปลี่ยนบรรยากาศมาใส่กุ้งเด้อครับเด้อ มากับไอ้พรานสง <laughs> มาเบิ่งเพิ่นวิธีใส่กุ้งเพิ่นใส่จั่งใดเนาะ มาเบิ่ง เอ้ย นี่ครับ เป็นหนองที่ว่ามาใส่กุ้งนะครับ ติดภูติดดอยไปทางพี้ครับ เบิ่งเพิ่นใส่จั่งใด ใส่เหยื่อแล้วบ่
ใส่แล้ว
ฮะ
ใส่เรียบร้อยแล้วเหยื่อนี่
ใส่เบิ่งดูเหยื่อมัน นั่นน่ะ โอ้ เป็นเหยื่ออีหยังครับนี่
เออ มันจะมีหำ มีแป้งข้าวเหนียว แล้วก็มีหัวอาหารปลาดุก
โอ้ มีหำ
ต้องนึ่งก่อนนะ
ฮะ
เฮ็ดแล้วแล้วต้องนึ่ง
นึ่งติ โอ้ เพิ่นใส่ไว้ทางกลางจั่งซี้นะครับ
เออ นึ่ง
โยนลงติ โยนลงเลยติ ฮะ โยนลงเลยติ
เนี่ยจั่งซี้มันบ่มีไม้
โยนลงแบบนั้นเลยบ่ แล้วเหรอ <laughs> โอ้ เอา ไปแล้ว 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 โอ้ กบ กบ กบ
นั่นน่ะ
หึ ใส่นี่เลยติ ฮะ
เออ
นี่เฮ็ดจั่งใด เอ้า
เออ เอาใส่ไม้ซะก่อน เพราะว่ามันสิเลียนเข้าหากัน
โยนเอาเลย โยนลงเลย
จั่งซี้ก็ไม้อยู่ใกล้
อันนี้มันเป็นฮอยใส่ทีหนึ่งแล้วบ่
ใส่ดูแล้ว
ฮะ
ใส่ดูแล้ว
โอ้ ใส่ดูแล้ว <laughs> ไก่ย้อน
ของไม้ ไม้มันมาให้มันหนีไปทางไหน
โอ้ แต่ว่าตัวนั้นโยนลง ตัวนี้
ตัวนั้นมันบ่เป็นหยัง ให้มันหนีเขาก็ต้องไปนำหาแล้วเนี่ย
โอ้ อ่ะ ซ้ำเนี่ยอยู่แล้ว โอ้ วิธีใส่กุ้ง
จั่งซี้มัน จั่งซี้เขาก็โยนก็ได้นี่ เพราะว่ามัน
เอาใส่ที่ โอ้ ใส่ที่ปานนั้นติ
เออ บ่เป็นหยัง
โอ้ย เนี่ย เฮ็ดได้ขายก็จั่งซี้
เออ
ป๊าด นี่ครับ ได้ขายมื้อละ 400 500 ครับ เนี่ย เพิ่นเป็น เอาแบบนี้เลย เพิ่นใส่กุ้งมันนะ โยนเอา โยนเอาเลย ป๊าด โอ้ บ่เคยเห็นครับผม ก็เลยมาเบิ่งนำเพิ่นนี่ล่ะ หนองนี่ใส่โยนถิ่มไว้ ถิ่มไว้เลยมันบ่ลอยหนี มันว้า
หนีบ่ได้เด้อ เพราะว่ามันคาไม้เห็นบ่
ครับ
นี่มันขาใหม่เขาก็โยนลงไป
โอ้
ถ้ามันบ่ลงเขาก็ไม่
บ่ลงก็เอาอันไม้จิ้มจิ้มจิ้มลงเนาะ
เออพอประเดี๋ยวนี้ยามมื้อเช้าเขาก็คล้องขึ้นมา เห็นบ่คล้อง
โอ้โอ้ โอ้โอ้
บ่ต้องลงบ่ต้องลงน้ำ
บ่ต้องลงน้ำโอ้โอ้โอ้ครับครับครับเข้าใจแล้ว
บ่
โอ้
นี่
เป็นว่าอยู่นี่มีกุ้งเนาะ นี่ครับโอ้ยพามาเปลี่ยนบรรยากาศมาเบิ่งวิธีใส่กุ้ง เพิ่นว่าได้ขายมือละ400 500ว่าซั่นป๊าด ย้อนเอาย้อนเอาแบบนี้ก็บ่อยากเสียปานใดครับ ต้องมาเบิ่งให้เห็นกับตา <laughs> ยามมื้อเช้าเห็นเพิ่นเอาไปขายอยู่ครับโอ้ยได้เช้าละ400 500 <coughs> มาเบิ่งวิธีการ นี่แหละพาเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ได้ <laughs> ก็ย้อนหากินแบบนี้ครับ
ธรรมชาติ
หากินน้ำห้วยน้ำหนอง หาผู้ใด
สังสรรค์
ผู้ใดหาปลาก็เก่งก็ไปหาปลาให้หากุ้งเก่งก็หากุ้ง ผู้ใดไปหาปูเก่งก็หาปู นี่เพิ่นมาพามาหาใส่มื้อนี้พอดีเลิกงามยามดีเห็นเพิ่นขี่รถไกลหน้าบ้านเลย ขอมานำเพิ่น
เนี่ยถ้ามันเป็นนี่พี่ก็ นี่ใหม่ก็
โอ้ยครับ
เกี่ยใหม่ห่างๆกันหน่อยซ้ำเหนียวละ
โอ้ย
ขาแขน
มันสิใหญ่ทันบ่คือกุ้งนี่
ขาแขนกันมัน
ไม่เกาะไว้สำนั่นพอ โอ้ยอันนี้ใส่ซ้ำนี่พอติครับ
ไปใส่อีก
ไปอีกหนองหนึง
ไปเรื่อย
ไปเรื่อยๆเฮาไปครับ ไปอีกหนองหนึง นี่ครับบ่แม่นใส่หน่อยๆเด้ครับ มาเต็มรถเลย นี่ครับ
ๆถือก็
มาเต็มรถเลยครับอวยก่อนเนาะ
ไปเลยไปเลย
ขึ้นเลยบ่เอาไปครับ ไปกันต่อ นี่ครับ มาหอดแล้วอีกหมองหนึงครับ เนี่ยหมองหนึงครับผม ไปใส่กัน แก่เสียก ออก โยนลงเลยบุบบุบเลยพะนะป๊าด
นี่
เนี่ย <laughs> โยนลงอีหลีเลยครับบ่แม่นว่าเว้าบ่แม่นว่าเว้าเอาเด้ครับเพิ่นโยนอีหลีเลยครับนี่ มันก็บ่จมน้ำเนาะ
มันเป็นอันนี้อยู่
เป็นโฟมติ
เออมันเป็นโฟมเป็น
อยู่หม่องฝาปิดนะ
ฝาปิดเป็นโฟม
โอ้ของแมนของแมนครับผมโอ้ยนี่นะครับ มาหาอยู่หากินเนาะครับเนาะโอ้ยกว่าสิได้อยู่ได้กินก็บ่แม่นธรรมดานะครับ ต้องออกพื้นที่ลงพื้นที่ลงภาคสนามนะครับ นี่ใส่ไปเรื่อยๆนะครับเนาะช่วงนี้ก็เบิ่งก่อน
เพราะว่ากุ้งเนี่ยมันจะหากินขอบฟัง
กุ้งมันหา โอ้กุ้งหากินแล้วขอฟัง โอ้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 ครับครับครับเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วไปใส่ทีละหลังละหลังไป นี่ครับ โอ้ย บ่แม่นธรรมดา ได้มื้อละ 400 500 ก็นี่แหละครับ อันนี้แหละ กุ้งฝอยบ้านเฮานี่แหละเนาะ บ่แม่นกุ้งอัน
บ่
อีเลี้ยงหรือว่ากุ้งหยังดอก หาน้ำห้วยน้ำฮ่อง
กุ้งฝอยธรรมชาติ
น้ำธรรมชาติ กุ้งเต้นกุ้งหยังนี่แหละ ไปเบิ่ง
มีวิธีการขาย
หาอยู่หากิน
เอิ้นใส่คน ให้เขามาซื้อ พลิกแพลงขายไป แต่ว่าเขาก็ขายเพื่อชาวบ้านพร้อม ชาวบ้านเพิ่นก็ทำมาหากินบ่ได้ เขาก็ไปขาย แก้วหนึ่ง 20 บาท เออ สามแก้ว 50
เออ
ลดให้อีก 10 บาท
<laughs> อีก 10 บาท โอ้
เฮ็ดให้ชาวบ้านกินพร้อม เฮ็ดบุญไปพร้อม เฮ็ดบาปไปพร้อม
เอา <laughs> เอาพานเพิ่นว่าเนาะ หาอยู่หากินกันนั่น โยนลงไปอีกแล้ว <laughs> โยนปั๊บลงไปโลด เห็นบ่นะครับ เนี่ย โยนลงไปนี่ก็อยู่จั่งซี้นะครับนี่ ลอยอ่องล่องนะครับเนาะ พุ้น ไปในพุ้นอีกหลังหนึ่ง กะใส่ ถือว่าบ่ถี่บ่ห่างนะครับเนาะ เอา ห้อยไว้นำกิ่งไม้กิ่งไหล
มาประมาณ 5 โมง
เออ โอ้ มื้ออื่นเช้ามายามช่วงตี 5 นะครับ ตี 5 มื้ออื่นก็สิมายามคือนำเพิ่นนั่นแหละครับ เพิ่นพามาใส่ก็สิพามายามนำกันนี่ พามาเบิ่งนำกันนี่ครับ ว่าอัน มันสิได้หน่อยได้หลายนะครับเนาะ โอ้ เนี่ย ของไว้เกาะไว้ มาอยู่หาอยู่หากิน
มันหนี
ไม่มันหนี
ให้มันปลิวหนี เพราะว่ามันลม
นี่ครับ ติดป่าติดภูติดดอย หาอยู่หากิน โยนปั๊บ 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 บ่เป็นตามีกุ้งดอก แต่ว่าเพิ่นว่าเอาไปกินหลายเทื่อแล้วเพิ่นว่า <laughs> เอ้ยนะ ผมก็บ่คิดว่ามันสิมีกุ้ง มันมีกุ้งครับผม กุ้งฝอยบ้านเฮานี่ล่ะ เอาไปเฮ็ดกุ้งเต้น ตำบักหอกบักหุ่ง
ไปต่อเฮา
แล้วแต่สิเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนาะครับเนาะ โอ้ นี่ล่ะ เอา ไปครับผม ไปกันต่อ นี่มายามอีกหม่องหนึ่งครับ ใส่ไว้พุ้น ไปพุ้นนะครับ พุ้น ไฟมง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 ไป <laughs> หนาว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  มาเบิ่งกุ้งกัน ตัวใดเข้าบ่เข้า เบิ่งตัวนี้กัน โอ้ เบิ่งตัวนี้ดู เสร็จละ หม่องเปิดอะ เนี่ย โอ้ นี่ครับ เห็นบ่ มัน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  นี่ดีดลง นี่คุ้มแต่สิดีดลง <laughs> นี่ให้เบิ่งกัน มันเป็นอันนี้เนาะครับเนาะ เป็นมืดๆ <laughs> นี่เห็นละนะครับ มืดๆ มัวๆ สลัวสลัว อันนั้น ให้พามาเบิ่งกุ้งเด้อนี่ <laughs> ใส่ไว้ก็มายามครับ นั่น เห็นบ่ กุ้ง เอ้า คักแล้ว เดี๋ยวไปยามนำเพิ่นก่อน
บ่เห็น
ตุ่มหายว่าซั่น
สี่ ห้า หก เจ็ด
มีจักหลัง
10 หลัง
10 หลังว่าหาย หายไปไสสอง สาม
หายสองหลัง
เอ้า หายไปไส มันลอยไปกลางน้ำพุ้นบ่
บ่เห็นเลย เออ บ่เห็น บ่เห็นหลัง เออ
ส่องแล้วบ่เห็นบ่
บ่เห็นหลัง
โอ้ย
มันสิเหรอ ส่องแล้วบ่เห็นหลัง บ่เห็นหลัง เขาก็ได้กลับ
มันจมบ่
บ่ บ่จม
เอ้า
บ่เห็นหลังต้องกลับ
เป็นไดมันเข้าบ่
เข้าอยู่ มันค้างโคกอยู่อันหนึ่ง ค้างโคกอยู่อันหนึ่ง ยาอันหนึ่ง
โอ้ ค้างโคก โอ้
มันใส่หมู่หมด
เข้าอยู่ว่าซั่น ลืมหมด
ใส่หมู่หมด
เอ้า
มันหลงวาง
มันมาละ นี่ครับ มาเบิ่ง โอ้ พุ้นน่ะ เห็นบ่ เห็นบ่ กุ้งเลยนะครับ บ่ได้เปิดฝา โอ้ มันๆ ครับ มันๆ นี่ เห็นบ่ สีจั่งซี้คือกุ้งเลยนะครับ เห็นบ่ครับ กุ้งเลยนั่น ถืกเก็บสู่หลังนะครับ ได้น้อยได้หลายนี่ แต่ว่าตัวนี้ชัดเจน เห็นบ่ ส่องลอดตาข่ายเข้าไป นี่ครับ นี่ก็กุ้ง โดดโด่งเด้งโด่งเด้งอยู่หั่น นี่นะครับ มันๆ นะครับ หาอยู่หากินพุ้น อ้ายลาวไปพุ้น หันก็ไปนำหาตุ่มแล้ว ตุ่มเสียว่าซั่น <laughs> เออ มันๆ ครับ มาแล้ว ว่าหันผมมาก่อน <laughs> ตุ่มเสียมาบ่ทันพ้อ หาบ่เห็นว่าซั่น พุ้นละ
เห็นหลังหนึ่ง
มือใหม่มาพุ้นละ
เข้าหน่อยบ่มา มาบ่ได้
เป็นได เข้าหลายบ่ โอ้ โอ้ นี่ตัวนี้ ตัวนี้เข้าหลายอยู่นี่ เออ นี่ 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 เข้าหลายอยู่
นี่ เข้าหลายแท้
เต้
นี่ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ
โอ้ พุ้นน่ะ มึง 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 พุ้นน่ะ โอ้ จักผากอยู่ครับ โอ้ ผ่าน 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 มันมัน มันมัน เดี๋ยวไปอีกหม่องหนึ่งครับ ยังอีกหม่องสุดท้าย
อีกสองหม่อง